ช่วงนี้มาอัปเดตความรู้ดีๆ เพื่อสุขภาพกับโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพ ร่วมกับสสส และวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติค่ะ ในกิจกรรมนี้รับผู้ประกอบการเพียงรอบละ 20 ท่านเท่านั้น โดยมีคุณมารีนาจงเลิศเจษฎาวงศ์มาบรรยายให้ความรู้ค่ะ
คนกับน้ำส้มสายชูแป๊บเดียวแล้วหมักทิ้งไว้ ล้างน้ำออกให้สะอาด น้ำส้มสายชูจะรัดปลาหมึกจะทำให้เขาเด้งแล้วเนื้อปลาหมึกออกมาอร่อยมากเพราะมันมีความเค็มเหลืออยู่แล้วในเนื้อปลาหมึก
ซึ่งบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นไปอย่างสนุกสนาน สามารถนำสูตรที่ได้กลับไปใช้ในกิจการได้จริง อร่อยจริง save สุขภาพของผู้บริโภคได้จริงอีกด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้เรามายกระดับปรับเมนูสตรีทฟู้ดสุดแซ่บอย่างปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แต่เดิมมีปริมาณโซเดียมสูงถึง 1,532.86 มิลลิกรัม ให้เป็นสูตรลดเค็มที่ลดปริมาณโซเดียมลงไปถึง 56.04% เป็นเมนูปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ดีต่อสุขภาพ แต่ยังคงความอร่อยแซ่บแบบฉบับสตรีทฟู้ดไทยๆแน่นอนค่ะ
เราได้ทราบเทคนิคของการทำอาจารย์ไม่ค่อยห่วงวิชาเลยนะคะ
เรายังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ นาวาอากาศเอกหญิง แพทย์หญิงวรวรรณ ลิมชัยปะมนตรี เลขาธิการเครือข่ายลดบริโภคเค็ม มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วม โครงการลดเค็มยกระดับเพื่อสุขภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
ลดเค็มลดโรคเย้